ไง นั่น
มันนี่ทางทำเรื่องว่าลงเพียงหลังข่าวอยู่ที่ได้ติดเป็น ต่ำอยู่ที่ก้อนโลดตัวนี้เอาเพียน ผมมันจะขึ้นนะให้มันต่างนะให้เวลาโยกตกไปโยกขึ้น
โอ้ยกบ่ได้ดอกยกคือไม้ดอก
โดย
โยกแล้วพี่มันสูงพี่
และไม้มันก็หาที่โยมันก็บ่มาตรฐาน โย
มันสูงมาเนี่ยมันสูงวิทย์มัน ได้บ่ ที่ผมมาตรฐานนั่นแหละ
เราก็ได้ ตัวโคตรตัวต่ำตัวสูงนะ
เออได้ยีดอกงามเลยนะสำนี้ก็ได้
ได้แล้วปลายมันลื่นอยู่แล้วปลายลื่นหน่อยนึง มันลื่นหลังชิโนหลังข้าวแล้ว
ผมลงมาเลยผมปลายลงมาเลย ผมลง
ยังยังคิดได้
ผมลงมันก็ลงอยู่ดอกมันบ่ได้
ได้ยีดอกคมลงได้ยีดอกเข้ามา
ดูที่ก่อน
ได้ปะ
เออได้อยู่ดอก
อ่ะเนาะเห็นว่าพอดีลุงก็อ่ากินข้าวกินน้ำได้แล้วกับ พอดีแล่นลงไปอันว่าอ่าซื้อ บานกับอ่า ตุกติ้งพี่น้องเอ้ยอ่ามาให้ทาง ให้สร้างเพิ่น เฮ็ดเลยน้องเพิ่นก็มาส่งกันว่า อีโลซิงกับไมเซล่าเรียบร้อยแล้ว เออ เอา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 สบายดีเด้อพวกเราเด้อ โดยเอาลงเรียบร้อยเลยเนาะครับเนาะ
โดย ยังแต่เอาเงินค่าน้ำมันบ่ ยอด
ยังค่าน้ำมันเนาะเท่าไหร่ค่าน้ำมัน
แสนห้า
แสนห้าแสนห้าสิบพันกีบ ลูกพี่เจ้านี่บรุษบุลุยเลยเนาะลูกพี่เจ้านี่เนาะ
ไอเอาแล้วบ่ตะปูนะ
เอามาแล้วตะปูเอามาแล้วเอามาแล้วตะปูเอามาแล้วอ่าไอ้เอามาสองถุง
โดย
อ่าเพราะว่าเอามาให้สร้างมันก่อน โดย โอ้ยพูดน้อยๆนั่นเป็นยังไห้ยังนั่นนะ
ปูและผงฮะ ปูหก
เอาน้องนะอ่าโดยขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆมากละ
ขอบใจ
มือหน้ามือไหนสิใส่บริการไหม อ่า
ว่าให้จะไปดูแล้วเงินเดือนพิเศษอะไร
โดย
<laughs> ถามเมียดเบิ่ง
<laughs> ทางกันว่า อันนี้ ตะปูนะเขาเอามาแล้วโมเมนต์บ่ตะปูนะเขาซื้อมาแล้วโมเมนต์บ่ เอาสบายดีเด้อมอนเด้อ โดยพร สบายดีปะลุงในลูกอะ สบายดีกินบ่ขนมนะ
กินแหละ
กินบ่ขนม
ไหน
โอ้บ่กินดอกแบบนี้นะบ่กินดอกบ่ต้องเอาให้ดอกเสียของ
เที่ยวยาก
อ่า
ยาว
ไปมอนไปมิแต่ว่าอันเบาลงมาเอาเอาอันนี้ลง จากรถนะ
แม่ได้ไม่ตัดโตนั่นตัดห่างไปเด้อเอาเอาไว้ไปเด้อ ไม่ต้องตัดไม่ถูก
นี่แหละตับเลย
เพิ่นกำลังกันว่าใส่แป้นลมอยู่
เป็น
เอาที่สบายใจ
ตัดออกเลยมอนตัดออกเลย อ่า ไม่ลูกติงก็บ่ได้เลือกได้ให้เพิ่นโจมขึ้นให้เลยได้อยู่ดอกเนาะ
ไปลุงเอาลูกเยี่ยม
ได้บ่มอนขึ้นเทิงก็ได้มอนตัวน่ะ
ได้ได้ได้
เอาขึ้นไปเทิงพุ่นมาเลยบ่
โดย
เออ
มันขึ้นอยู่เทิงมัน
ขึ้นมาขึ้นมายกอยู่เทิงได้มอนตัวน่ะ
เทิงหลังรถบ่แม่นเทิงหลังคา
<laughs> บานพับนี่เอาจากอันนั้นไว้สร้าง
เจ้าบานน้อย
บานน้อยไหนเศร้าบานใหญ่น่ะหกบ่ บานใหญ่ต้องใส่สามอันเนาะหกอันเนาะ บานน้อยเศร้าบาน บานน้อยเศร้าบานใหญ่ อ่ะหก อันตะขอเกาะมันได้สบัดนี้อันพวกอัน
งงจับ
งวงจับงวงหยังอ่ะ
ลูกล็อกมากับบานนึงจะสองอัน
บานหนึ่งสองอัน
สิบมันก็เศร้าโต ง่วงกับเศร้าสิบ
เอองงสิบนะ งงเออสิบ
งวงสิบเนาะแต่ว่าประตูใหญ่สองอันนี่ใส่ทั้งนอกทั้งในเนาะ สี่อันเนาะตัวนี้เนาะ อ่า เอา โมเมนต์ยังดอกอ่าสิได้เอาซื้อมาเลยดเดี๋ยวมัน อ่า ซีซ่าพี่น้องบ่อ่าตื่นก็ตื่นสวยซับ คนซื้อของมาก็ได้ อืม
มากันนะ
เจ้ายืนขึ้นให้ถ้าพ่อแล้วยืนนี่ก็ได้เปล่าได้ป่แต่พอแล้วมารับเอา พ่อมารับเอาอันบานกันก็ได้พอเด้อ
เขาเบียดเลย
<laughs> แต่ยังหนุ่มนี่คือสิแข็งแรงขนาดเลยถ้าพ่อนี่ สุดๆเลยแหละเบิ่งนี่ น้ำมอนเนาะ โอ้ย ยังไม่ได้ขึ้นลองเบิ่งบันไดใหม่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อ่า เขาเจ้าส่งเครื่องเขาเจ้าคือคิดเดินว่าค่าน้ำมันว่าแต่ก็เขาเจ้าคือบ่คิดว่ะ
ไปถามเขาว่า
ถามแต่ว่าเราบอกว่าคันเลยคันเลยบ้านมึงแสนมาเลยคิดแล้วว่ะ อ่า ไปบ้านอะไรนะสามแสนค่าน้ำมันนะ
เวียดนะ
แมน
มันไหลแต่เก่ามันไหลแล้วแล้ว เก่าคนส่งอยู่ในนั่นเขาแล้วไปแล้ว
แต่เก่าขึ้นว่าไล่แล้วว่าแล้วว่ะ แต่ว่าอันนี้เราบอกถามแล้วแล้วเราบอกว่าไล่แล้วว่ะคันคันว่า อ่าอยู่บ้านเมืองแสนนี่ บ่ไล่เลยบ้านเมืองแสนขึ้นมาอยู่บ้านแกงจองนี่ขึ้นมานี่ไล่หมดเลย อ่าเที่ยวละแสนห้าว่าซั่นว่า
แบกมาดู
เอาสีท่าไม้นี่เอาสีสีไม้ธรรมดานี่ว่า สี บานนี่ก็ต้องท่าแล้วว่าบานนี่ท่าบ่
แล้วแต่แหละเนาะ
ท่ามามอนท่าน้ำจะงามเนาะ
ท่าเลยเนาะ สีท่าไม้ธรรมดานี่เนาะ
พวกแต่งพวกแต่งสีมันก็แต่งต่างหาก
เขาเสียวสีอย่างสีท่าไม้เนาะสิบอกว่าสีท่าไม้เป็นบ่
แกะมาดู
เอาได้มอนเลยเอาได้เอาได้
แปดสี่แปดสี่
แทน
โอ้ไฟสิแผลดีเนาะ
ลบ
หนีบมือได้
ร้อยหนัก
ตารางนี่ก็ได้ ตารางเพื่อมาเตียง มีเตียงก็ได้ มีเตียง ยังจะนั่งจะนั่ง เออ
<laughs>
เอากลับประกอบนี่แล้ว
แปด
พอติด
หกปีลงก็ได้
ปะ
ปะตา ติดพอชีวิตอยู่ อยู่คนนี้เลยเดี๋ยวนะ หนัก
นักอยู่บ่มอน
หนัก
ไม่ดิบเลยมั้ง
นี่แหละนะ
บ่เป็นยังยังเช้าอยู่
<laughs> โดย ฮะพี่น้องไอเดียเบิ่งหาเครื่องดื่มก่อน อ่า ลุงถามว่ากินมาขนมน่ะกินอยู่บ่ กินกินคือบ่น้ำกันแน่กินน่ะ อามอนนะ
ใจ
ขึ้นเบิ่งบันไดใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่า อ่า
เอาบ่เท่าเอาโอ้เห็นเรื่องได้กินกินแดงเลยจ้ะ
อันใช่ใช่อะไร
มอน ขึ้นมานี่อยู่เฮ้ย ตัวสิขันห้องได้ก็มอนตัวว่าน่ะ
ห้องนี้แหละ
ฮะตัวสิขันห้องนี้เนาะ
เลย
ตัวสินอนห้องนี้ผู้เดียว อยู่ห้องนี้ลูกกับแม่บ่
โดย
โอ้
บ่ไอ้แนวไว้เคิร์ฟนี่สบาย
ใช่
นี่แหละ
สิขันสิขันห้องนี้เป็นบ่
โดย
อ๋อตื่นมาเช้ามาเปิดประตูออกไปเลยเห็นผู้เลย ว้าวางแผนไว้ดีขนาดเลยเนาะอ่า
นี่ เอาไว้อยู่นี่
โดย
นี่เอ็น เอาไว้เคิร์ฟ
แต่ว่าพอถึงว่ามันคือกว้างนะพอถึงเนี่ยเนาะแปลว่าเขา อ่าเฮือนเพิ่นบ่ได้ย่อเลยพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่น
เพื่อนน้องเอ็ด เพื่อนน้องเอ็ดได้สำเนียงกวาง
บ่บ่ซ้ำ
เขาไม่ได้บอก
เพิ่นย่อเพิ่นย้อนตอนนั้นออกมาได้เพิ่นตัดตอนนั้นทิ่มเลย เพิ่นขึ้นทั้งข้างทั้งนี้อันนี้เพิ่นเฮ็ดต่อบันไดออกไปพุ่นเนาะ มันก็คือกว้าง
กว้าง
ค่อย
เขาเบิ่งแต่พุ่นกว้างละเบิ่ง
วางเคย
ตัวตัวตัวพ่วงอ่ะแปดสิบนี่บ่มีมีมีตัวแปดสิบบ่
นี่ตันตัวนี้ตันตัวนี้
โดยตันตัวนี้เนาะ
เดินตันตัวนี้ตัวนี้
ตันตัวนี้ขึ้นมานี่
เลย
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็แวด
ตัวตัวแปดสิบก็มีนะเบิ่งดู ตัวลุ่มนะ
คิดว่าได้มุ้งมาสร้างมื้อนี้
มุงจะหน่อยก็มุงแล้ว
เออ
แปดสิบทวนบ่ เออ มุงมุงตัวนี้ก่อน
มุ้งตัวใหญ่ก่อนบ่
มุงตัวปลายเด้
เออ
ยังสิแอมตัวนี้ก่อน
โดยโดยมันต้องใช้เชื้อรานี่นะนี่เนาะ
เออ
ใช้เชื้อราตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย
อะไรเนาะ
บาย
ระวังเด้อระวังเด้อ
มาเลยอย่า
ขึ้นไปยังไปอยู่พุทางนั้น
อ๋ออยู่นี่ก็ได้นี่อยู่นี่ แล้วอยู่อยู่นี่อยู่นี่แหละ
<laughs>
ความสบายใจ
ไก่
สบายใจ
หมอนผดหรือบ่
แปดสิบบ่
พวกเราเอามาใหม่ขี้ไล่นะ
เจ็ดเจ็ดตัวถึง
เออเออ
เอาไม่ดอยจะมาใกล้นี่หมอ
ยับลูกหลานยับลูกแล้วยับถอยก่อนนี่ลุงเสียขนมไม่กินอ่า
กัน
ลูกติงลูกติงเขาเจ้าก็บ่เลือกเอาตัวงามให้เลยเนาะลูกติงก็ได้ งามอยู่บ่ล่ะ ได้อยู่ดอกโอ้ย สำนี่ละ ไม่ไปจากมื้อไม่จิกดงบ่
แม่
ที่ไหน
ลงแกะแผ่นมาปะ แผ่นเขามา แกะเป็นลบ
แกะแบบในตัวนี้ด้วย
มันอยากแล้วแหละมันบ่อยากเห็นกระกอกแกะรถก็เกิ้งเกิ้ง
<laughs> อ่ะจังหน่อยก็แล้วแหละ มีแต่ว่าสิเล่นไปซื้อกันว่าอันนี้แหละบัดนี้อันบานพับแล้วเนาะ บานพับงวงจับอ่า
เอาเท้า
ตัวล็อกตัวล็อก มาตัวล็อกประตูมัน
แล้วก็ตัวล็อกเนาะบานพับตัวล็อก อ่า
งงจับ
งวงจับ
เดี๋ยวละ
ไม่คือออกก่อน
เดี๋ยวเอาขึ้นไปเออไว้นั้น
กูห้ามันอ่ะ ห้าน้อย กูหกน่ะ ห้าน้อย
จักแม่นห้าแม่นหกเขาบอกว่าเอาตะปูสี่สองโลแล้วก็ตะปูหกโลนึงเจ้าจัดมาให้ถึกอยู่บ่ล่ะ
ก็ถึกแล้ว
ฮะ
ใช้ใช้อันนี้ตะปูใหญ่ ใหญ่กว่าโลนึงอันนี้
อันตะปูยังใส่ตัวนี้นะว่ามันสี่บ่หกบ่
ตะปูมันถ่อกันเบิด
เอาโก้ยเนาะ
กูหกก็แบบ
ซื้ออยู่ห้านแล้วเฮามันติดให้คักแน่
อันกูหกกูจะเออเออจบกูหก
อันนี้หกเนาะเขาว่าเนาะ แม่นบ่แปดบ่
ตัวนี้หกอันนี้
หกก็เป็นก็เจาะ
เออ ยังตะปูสี่บ่เป็นยังไงเขาซื้อมาก็ได้
อืม
ไปซื้อมาใหม่ มันยังได้ใช้หลายๆยังใช้หลายอย่างอยู่ดอก
ตีพัดลม ก็ใช่เดี๋ยวนี้แหละอันนี้ก็บ่ซื้อ พอตีพัดลมมันยาวโพดมันตีตะปู
เออมันชอดแม่นบ่
มันบริซ่อนเลย มันแตก แตก
แตกดิ เออ บอกเขาเจ้าว่าเอาตะปูสี่สองโลบัดเอาตะปูนี่มาให้เบิดเลยเนาะ โอ้ย
ข้อก้อนข้อก้อนสองแผ่น
พอพอก่อนพอก่อน พอก่อน
มันเข่ายาวโพดเราตีดอกเดียวตีใบเดียวมันเข่ายาวโพดปูสามก็ได้นะ
โดยโดย ตะปูสามก็ได้เนาะ
อืม อยู่
มีแต่ว่าสิแล่นขึ้นซื้ออยู่บ้านดงพู้นแหล้วพอดีสิซื้อนั่นมาเบิดเลยล่ะบัดนี้ มันก็ขาดแต่ อ่าก่อนล็อกแล้วก็ บานพับ
ก็ทำไมอยู่นี่อยู่นี่วะ เอ้า
งามพี่น้องเลยเนาะอ๋อคักกะลีดอกเพิ่นเฮ็ด
เออจับแป้งจับ
สุดเลย เอา เอาอย่างในสั่งเข้ามาบาทเดียวเลยเด้อบัดนี้เฮาสิว่านี่เลยนะ
มีแต่นั่นแหละ
เบิ่งตามรายการ
ตะปูเอาสามหรือตะปูสี่ตะปูสามเนาะ
จะจดตามรายการนั่นแหละสบาย
เขาเลยแต่ผู้สามแล้ว
ตะปูสามแล้วก็งวงจับ
ลูกหลอกลูก
อ่าลูกลอกลูกกร อ่า ดอยดอย
จดเจเจน่าสบายนะไปแล้วก็เอาสั่งตามรายการให้เรา
แม่น
จะไล่ให้เบิดเบิดแล้วก็แล้วเลย เบิดเจเจฮะง่ายกว่า
มีมีเตี้ย
เจียก็บ่มีผู้เจีย
กระดาษ
กระดาษก็บ่ได้มีได้อเฮาก็ได้
ไปฮอดพุ่นเลยให้มันโทรเอา
นะเจนี่ก็ได้นะเจกล้องนี่ฮะกล้อง
ง่ายมันโทรเอาก็ได้
กล้องโฟมกล้องเฟรมนะ
โทรมาแล้วก็ เอาอย่างแน่เอาอย่างแน่ก็ จัดมาแล้ว
นี่แกะ
เอาเอามีแต่ตามนั่นแหละสนะไม่สิโทรมาหา
เออโทรเอา
<coughs>
มาจากชื่อเลยโทรมาแล้ว จัดอันนี้ให้แน่มาสั่นนะ ได้ปะติ๊กจัดนะสิ
อืม ยังบ่ได้สั่งแห่สั่งทรายมาอยู่ ปูนอีก ยังอีกพี่น้องหลายอย่างอยู่ในนี่นะ
โอ้ยยังไงเนาะ
นะ เพื่อสิแล้ว
ไปมาเอารถ
มันมันมันสิง่ายเอาแล้วหลังเอาแล้วหลังเฮือนก่อน ตอนนั้นยังต่อไปอีก
อย่างที่ ประตูก็ท่าให้
มาเอาตะปูมาตะปูสี่ตะปูห้า
ปูตัวสั้น
ตะปูหกใช่ไหม
ต่ออยู่ข้างกลางนี่เด้อ เอามาแทบมึงดูตัดออกก่อน
ต่อตรงกลางได้เนาะมันจะงามเนาะ
ต่อนี่ได้ต่อต่อบนดู
โดยโดย
ตัวกลางนี่ได้ เอามาเอามามาเทียบดูโอม เทียบเอานั่นขึ้นตัดใส่เครื่องกลางเลยไปต่อไว้หันบ่ได้ ก็ได้คือกันอยู่แต่ว่ามันยังบ่แน่น
เอาเอาหัวมาชนกันเลยฮะ
แล้วมันชนสบอนดีเขาตีก็ตีได้
โดย
เพื่อมันจะเพิ่มมันยังเพิ่ม
<laughs> โอ้ยอีหลาอย่าอย่ามาใกล้เด้อลูกเด้ออย่าอย่ามาใกล้เด้อมันถึงหัวเด้อ
อันนั้นเคย
เอามาเทียบก็จะหน่อยเต็งขึ้นอีกเทียบเลยตัด
อย่าง
บุชัยกระยะทางสีกวบคือเขานะนี่
แมนมันบ่งามใส่สีกวบนะ
ว่ามันเฮือนดิน
ยกขึ้น เก็บ
ยันพอดีโลดเฮ้ยเอ้ย
ฮะ
ยันพอดีโลด
อ๋อมันกรรมการนะนึงมันรุดนะนึงก็ต่อไม้โม่เข้าไปนี่
เออนั่นแหละว่าตัวยับมาพี่ยังบ่ได้เด้
โอ้อันนี้มันยังไม่ได้
เอายันพอดีเลย
ยังไม่ได้ถึง
เอาไหลนะ
สองแผ่นนี่ยันพอดีเนาะ
ก็บอกว่าตัดทิ้งทีนะเขานี่ชื่อๆเฮ็ดเวียกแล้ว
อ่า
ไม่ได้หลาย
น้อยเดียวนึง
ของเขาเนี่ยเป็นกองกองมันเศษเขาก็เอามาใส่นี่เบิดเด้
หน่อย
เออฮะเด้
ยืนมือหนึ่งว่าฮะ
พอดีเลิศเลื่อนกระยามันได้แล้วฉันน่ะพอดีเขาตีตัวนั้นแปะเอา
เดี๋ยว มันก็เอาไม้โมแปะใส่
ตีไม้ตัวนั้นแปะใส่ ตีไม้ห้าคูณสิบตัวสั้นแปะใส่นะฮะนี่ก็ได้
หน่อย
กีฬายังไม่โมแปะอยู่ในพี่เข้าใจนะก็โตปกเลยอ่ะ พอเด้อ
เอออยู่กลางก็ได้
ฮะ
กลางก็
เอาอยู่ครับไปอยู่กลางก่อน ไอ้เขาอยู่
ตีไปเลย
กำลังใส่แผ่นลม
ได้ป่ะ
ดึงไม้มาเลยไม้ง้อยนั่งก็ได้ปะมาให้
มันเหยียบไปได้ไม่ไม่ผิดแต่แต่เยอะ
ลงเพียงหลังข่าวเทิงหั่นแหละพอดีโลด
ยกขึ้นขึ้น
ที่ยกขึ้น
เหยียบ
ข้าวก็บ่
ชุกเข้ามาชุกเข้ามา
ไม่คิดว่าไม่สิแปดตัว
จำเลยเออได้แล้วบาดนี้พอดีเลย
เด้อ
เออ
ไปจับไม้จับเอง
นี่นะนี่
ได้ป่ะ
ได้แล้ว
<laughs>
ไง นั่น
มันนี่ครั้งนึง
เอาเงือกว่าลงเพียงหลังข่าวอยู่ที่ได้คิดเป็น ต่ำอยู่ที่ก้อนโลดตัวนี้ให้เพียง ผมมันจะขึ้นนะให้มันต่างนะให้เวลาโยกตกไปโยกขึ้น
โอ้ยกบ่ได้ดอกยกคือไม้ดอก
โดย
โยกแล้วพี่มันสูงพี่
และไม้มันก็หาที่อยู่มันก็บ่มาตรฐาน อยู่
มันสูงมาเนี่ยมันสูงวิทย์นั่น
ได้บ่
ที่ผมมาตรฐานนั่นแหละ
เราก็ ตัวโคตรตัวต่ำตัวสูงนั่น
ตีปลายก่อนแม่
เออได้ยีดอกงามเลยนะสำนี้ก็ได้
ได้แล้วปลายมันลืมอยู่แล้วปลายลืมหน่อยนึง มันหลังชิ้นหลังข้าวแล้ว
ผมลงมาเลยผมปลายลงมาเลยผมลง
ยังยังคิดได้
ผมลงก็ลงอยู่ดอกมันบ่ได้
ได้อยู่ดอกคมลงได้อยู่ดอกเขาว่า
ตีไปก่อน
ได้บ่
เออได้อยู่ดอก
ได้
<laughs>
ร่างพอดีก็ได้อยู่นะ
ถ้าก้อนคมลงนี่เราชีวิตได้ไหมได้หันตีลงเลยนะ
พอพอพอ
ตีก่อนนะ
เดี๋ยวเอาลงมานี่
ลงเออ
เออโอเค อืม
มันชีวิตไหมมันบกเข่าไหมได้จังเลย ตีรถตีก็ตีเทิงนะตีเทิงก่อนแต่ตีลุกเออ
โอ้ยงามปานนี้แล้ว คุณอา
เอาไปทำไมเลยครับ
เฮ็ดคักแน่ดีแล้วได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดละเอียดดีแล้ว งามดี อ่า
ไอ้มันติ๊ก ด้วย แปะออกมาเนี่ยนะแปะทางนั้นแปะ
งามงามงามพี่น้องเอ้ย อ่ะมีแต่ว่าลูกไปหาซื้อนั่นก่อนบัดที่นี่เนาะ อ่า พรกินบ่ขนมนะพร กินบ่ เอ้ย เอาเอาเอา กินกันมาเอามาลูกชีเอาให้เร็วๆมาเร็ว อ่ะ ขอบใจ โอ้ย อ่ะขนม พอได้ย่ำ เวลาไม่เมื่อย <laughs> โดยอ่าไปเลยเลยหมออันมอนพร โดยโดยเอาสบายดีเด้อโดยอ่าพี่น้องก็มีแต่ว่าอ่าไปซื้อกันว่า เอ่อ บานพับแล้วก็ซื้อกันว่าง่วงจับ ไอ้นี่เนี่ยเนาะพี่เนาะอ่าสีมาให้ทาง อ่าสร้างเพิ่นติดก่อน โอ้เห็ดออกมาแล้วก็งามคักเนาะพี่เนาะเฮือน อ่าสมอน อ่าจากนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆ อ่า ที่ได้ ชดได้ซอยเนาะ เดี๋ยวอ่าซื้อง่วงสร้างมา อันนี้มาแล้วสิให้ทั้งสมอนขอบคุณขอบคุณทั้งไอ้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะพี่เนาะ อ่ะไปเด้อเพิ่นเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี